กูมากูเห็นแล้วให้
เออพันน่ะเมื่อบ้านเบิดสามเบิดสี่นี่แหละเมื่อบ้านทำว่าประเทศน่ะให้ให้แล้วก็อีต้นมาครับปีมันถูกมันหยาก
สบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเลาะเก็บหอยกับแม่ แม่หอยยังแม่
หอยลายนี่แหละนะมาถ่ายเอาหอยลายมาสิ
สิได้ มันอยู่ไส
เก็บไว้ลายสอง
เจ้าเก็บโฮมกันดิ มาดูดิเฮ้ย เบิ่ง วิดีโออาจสิสั้นๆ เนี่ยเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่กันสั่น เฮ้ย ป้า พี่น้องหอยอีช่างอันนี้ ปุ้งมาเบิ่งหน่อยแม่ปุ้ง หลายแฮงแท้ โอ้ มันหอยสังข์เด้นี่พี่น้อง หอยสังข์
วางนั่นก็ได้
เจ้าเก็บไว้เพียงแม่
เก็บไว้แล้วมันกำลังปลูกผักปลูกหมี่ก็ยัง
พี่น้องเอ้ย
กองไว้ เก็บขังไว้ ไว้กิน หมู่หัวกินกุ้ง
บ่มีไผกินดอกแม่เอ้ย
บ่กินไม่ใช่คนกินอยู่
ไผอยากได้หอยลายนี่มาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผรับซื้อเด้อ นี่กะหอยลายนี่เกิดจากอันพี่ไอ้สั่น
มาเลี้ยง
เราเอามาเลี้ยง
มาเลี้ยงไว้เต็มสวนนะ
แม่เป็นคนเก็บมา
เก็บไปไว้ดอนหอก็สองเทื่อ
เจ้าเก็บไปไว้ดอนหอติแม่
เก็บไว้ดอนหอ
เออ มันหอยหยัง หอยสังข์หลายแท้ สังข์ทองลูกแม่แล้วนี่ นี่พี่น้อง นี่มันกะสิไตนี่ ก็มีหนวดคือกับหอยเดือแหละ
เอาไว้
จะย่านไปติแม่ การเก็บติ เจ้าหากะตื่นบ่นี่
เขาตื่น ฮะ แต่เฮิงเติบ เขาจนซอยเขา เขายังปั่นเครื่องอยู่
หลานเจ้าตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว
ฮะ
ตื่นแล้ว
หลานใด
หลานพ้น
หลานกำพันได้ตื่นแล้วบ่
จักแหละ
เป็นอะไร รู้สึกจังได๋แล้วนาแล้วนี่
รู้สึกว่าบ่มีเวียก <laughs> ตื่นมาแล้วกะ
ใช้ว่าสิปัดเฮือนนะ จักหน่อยก่อนบ่
มันสวยๆ ก่อน แต่ว่ามันยังครึ้มอยู่
เฮือนบ่ได้ปัดจักเดือนแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเกี่ยวข้าวบ่ได้ปัดเฮือนจักเทื่อ ขึ้นไปเทิงซ้ำกับฮังหนู ซ้ำกับนอนในฮังหนู
เจ้านะ
เออ มันมีแต่ฝุ่น อยู่เทิงกะฝุ่น อยู่ลุ่มกะฝุ่น
จักว่า มาเกี่ยวข้าวกันติ
แล้วมาแต่มื้อเฮาขี่รถมาแต่ปั่นข้าวหน้าโค้งแล้วถามมันเด้ ท้ายเขาก็ล่ำแต่ว่า
หน้าเจ้าดำบ่นี่ ป้า พี่น้องคือผีแท้ อย่าคือผีอะไรเฮ้ย นี่ล่ะพี่น้อง ไอ้แบบตื่นมาก็หาเก็บหอย เพิ่งไปหาเก็บหอยให้แม่ก่อน ไปเฮ้ยไปหาเก็บหอยไปช่วยแม่ไป
ไปดิ
บวงบวงมาหน่อย นี่มาหน่อยพี่น้อง
ม้าตุยม้าหน่อยตุยได้ฮะ
เอามือข่อยไผ่ได้นี่ฮะไล่ข่อย
ม้าหน่อยตุย
อุ้มมันดิ
หัว
มุมกล้องนี่กว้างบ่กว้างฮะแคบมุมกล้องแคบ
ม้าอุยปุยได้นี่ม้ามุย
มามุยหอมมันดิ
หมามุยเนี่ยหมามุยเนี่ยหมามุยเนี่ยตื่นมาแล้วก็หวนไปหวนมา
เฮ้ยสิถ่ายรูปมันเฮ้ยไอ้เจ้าหมาน้อย ตุ้ยแท้ได้นี่ดื้อแท้ได้ มาผู้เนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบๆบ้านเฮ้ยเฮาบ่ทันรีวิวรอบๆบ้านจักเทื่อเฮ้ยว่ามีหยังแหน่หัวเฮาเฮือนเฮาเนาะถ่ายได้เด้อเจ้าพอแล้วก็บ่ได้เอากันสั่นลงมาแม่เจ้าเห็นหอยแน่แต่กี้เฮาก็บ่ได้ใช้กันสั่นคือกันเราถ่ายอะเฮาต้องถ่ายได้อย่าใส่มือนิ่งชื่อหลานสาวตื่นแล้วบ่หลานสาวตื่นแล้วแม่ผู้ใดฮะได้จังหน่วยแล้วแม่
เก็บเอาอีกเลย
อู้ได้หลายแล้วพี่น้องแม่สิเก็บไว้ไปขาย ถ้าผู้ใดสิซื้อก็ติดต่อมาหาข่อยได้เด้อพี่น้องเฮ้ยจะบ่ไปบ่กินไล่แห้งแต่เจ้าน่ะเฮ้ยเมื่อไงพลาดในมือใดสิมือหวยไผ่นี่
บ่มีเงิน
บ่มีการทางเลย
ให้มันขาจั่วขึ้นน้อยหนึงก็จะเมื่อมันยังขลืออยู่หน้ากำลังแล้วเดี๋ยวก็สิว่ามาแต่ใส่ค่ะใช่ปะ
นี่บริเวณเฮือน เดี๋ยวมื้อว่างๆเดี๋ยวสิถ่ายบริเวณเฮือนให้เบิ่งเนาะเฮือนป้าแต๋วไผมานอนบ้านคืนนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งแต่กี้เอาถ่ายแบบบ่มีกันสั่นเอาโทรศัพท์เจชองถ่ายยังถ่ายยังมีคนเบิ่งเฉยนะแต่ก่อน
เรียไทยแห้งบ่เป็นตามันดีไปดีมาแน่นอนใช่
หอยนี่มันกินเป็นอะไรบ่หอยนี่ สิเอาไปเฮ็ดวิดีโอนี่ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเล่นมันนี่ ใช่ หอยบ่เนาะพ่อเนาะ มันกินเป็นเลยบ่หอยนี่เนาะ ใช่
เนี่ย
โอ้ยพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว นี่เด้ มันอยู่จังซี่บ่หอยสังข์นี่ ถ้าผู้ใดฮู้ว่าหอยหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ไปเก็บให้ยา เอามันเลียเจ้าดิ เลียกิน
บ่แล้ว ข่อยอยาก ข่อยขี้เกียจ
<laughs> น้องนั้นน่ารักเกินลำที่พี่จะบรรยาย อยากจะอยู่กับเธอจนเรานั้นจะเป็นตายาย วันหยัง วันเสาร์ตินางมื้อนี้ โอ้ หยุดโรงเรียนแล้วจ้ะ ได้โอกาสพักผ่อนแล้วจ้ะ แล้วเวียกแล้ว นี่ก็หน่อไม้หญ้าได้ดิ
ใช่แล้ว เออ มีหน่อไม้เฉย
ใช่
แหนงมันเนาะ ฮัก
พูดหญ้าไปพูดละ
พวกแหนงพวกช่างมันนี่หาแกงได้ไหม
ใช่ใช่
นี่
หาแกงดิ
ยามนี้มันบ่ได้มีหน่อไม้ได้ เบิดแล้ว
มันหญ้าป่งเลยเนาะ
มันป่ง มีแต่แหนงน้อยๆ ได้บัดนี้ คือยามแล้งนะ คือยามแล้งนะ
ถ้าเบิ่งหญ้าสิได้เท่าไหร่ หญ้าไปคว้าไปเก็บอยู่เฮือนป้าแต้วแล้วพู้น ถามพ่อดีกว่า เราสิไปไส ไปไสพ่อ
หาอาหารก่อน
พ่อจะไปหาอาหารอีกแหละ
หาอาหารมากินกับข้าวก่อน
สรุปแล้วนาติ
ลุกแล้วนาก่อน หาอาหารมากินกับข้าว
โอ้ นี่พี่น้อง รถปู
น้ำบ่ไปน้ำ
พวกเจ้าบ่ไปนำบ่ อยากไป ไปเพียง ไปนั่งรถลิ้น
พวกเราไปไล่แถนอนก่อนเนี่ย
ใช่ บ่ไปนะ นั่งรถลิ้นเพียง หาขวบกิ๊กผู้ ใช่ โอ้ เกิดเฉยได้นี่
จีจีเนาะ หน่อไม้เนาะ
นี่พี่น้อง เอ๊ะ หลายแท้ ซ้ำสิกินติที่นี่
นี่ หน่อไม้ นี่ นี่
โอ้
มันป่งอยู่
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ่ายแบบบ่มีไม้กันสั่น ถ่ายโดยเอาโทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียว เอ้า หน่อไม้ใช่ว่าปลูขึ้นนี่
เออ ให้เป็นหน่อไม้ ก่อนนี้นี่หน่อไม้แหละ
กันสั่นหน่อยหนึ่งได้กันสั่นน่ะ โอ้ หางผัก ไม่ดูได้นี่นะพ่อ ไม่ดูไว้กินเห็ด พูดง่ายจัง มันหลายแฮงติแม่จะพูดนะ นี่เอ๊ะเหี่ยวแห้งพักนี่ปะ บ่ชื่อดอกข้านฮะ เจ้าปั้นเครื่องเน่าข่อยว่ามันนี่ ครับครับ เครื่องซักผ้า โอ้มีเครื่องซักผ้าอีกด้วยฮะเครื่องซักผ้าไป
ของปลาร้าของยา
<laughs>
ปั่นเครื่องพี่น้องเอ้ยแล้วให้แล้วหน้าแล้วเบิ่งน้ำโพดขอยบ่อยากสิว่าน้ำลำแห้ง ป้าดเธอสำนักขี้เป็ด ในว่านุ่งเฮ็ดให้นุ่ง
เดือนหนึงบ่ค่อยนุ่งนะ
เออ เอาออกยังไงเขาเจ้าก็สิว่าเครื่องลำโพดสกปรก
โอเคนะเฮ้ยจบคลิปให้กันนี่
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็มาถ่ายคลิปแบบว่า ธรรมศาสตร์แต่บ่มีเวียกมีงานก็ตื่นมาแบบสดชื่นเพราะว่าหน้าก็บ่ได้ไปเกี่ยวแหละมันก็แล้วเรียบร้อยเบิดละเอาขึ้นเหล่าเรียบร้อยเบิดละก็หาเก็บเครื่องเก็บแพะซักข่อยก็ได้แล้วก็บ่าวโอดีก็ตื่นมาตัดวิดีโอให้ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อสบายดี